สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันในเกม Mesozoica นะฮะ เป็นเกมสร้างสวนสัตว์นะฮะ สวนสัตว์ไดโนเสาร์นะฮะ สำหรับใครที่นึกไม่ออกว่าเกมนี้เป็นยังไงนะ ให้นึกถึงเกม Jurassic Park Operation of Genesis นะฮะ จะเป็นแนวเดียวกันเลยนะฮะ สร้างสวนสัตว์ สร้าง park ของเรานะฮะ สร้างไดโนเสาร์นะฮะ แล้วก็บริหาร park ของเรานะฮะ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเวอร์ชัน demo นะฮะ วันนี้เราก็จะมาทดลองเวอร์ชัน demo นี้กันดูว่า มันมีอะไรน่าสนใจและก็น่าเล่นแค่ไหนนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเมนูนะฮะ ก็มีให้เลือก 3 ตัวนะ ก็คือ Start Demo More Information นะฮะ แล้วก็ Exit นะฮะ เราจะเลือก Exit ทุยไม่ใช่นะฮะ เราจะไปที่ Start Demo ปึ๊บ เอาละฮะ เราจะเริ่มเข้าไปใน park กัน โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มีพื้นที่อยู่โล่งๆอยู่ที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะ เอาไว้สร้าง park ใหญ่มากนะฮะ แล้วก็มีเงินอยู่ 250,000 บาทแล้วฮะ คน0คนไดโนเสาร์0ตัวนะฮะ ให้เราไปที่หน้าเมนูนะฮะปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมีเมนูอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ มีสิ่งก่อสร้างต่างๆนะให้เราเลือกสร้างนะฮะ ว่าเราจะเริ่มต้นที่ไหนนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้จินตนาการนะฮะในการสร้างได้อย่างอิสระเลยนะฮะ เรามาเริ่มต้นกันที่พื้นกันก่อนเลยนะฮะ ปุ๊บ เราก็กดสร้างพื้น ปุ๊บ เราจะเอาพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะฮะ ปุ๊บ ป้าบ ป้าบ โอเค ต่อมานะฮะ ผมจะสร้างกรงไดโนเสาร์ ปุ๊บ ปุ๊บ การสร้างก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะ แค่คลิกนะฮะ ไม่ต้องหมุนอะไรเลยนะฮะ แค่เราลากเมาส์ไปมันก็จะไปของมันเองเลยนะฮะ ปุ๊บ ค่อนข้างที่จะเล่นง่าย เดี๋ยวเราจะเอาขนาดคลิกขวานะจะเป็นการแบบเลิกทำ ปุ๊บ ขนาดประมาณนี้ ป้าบ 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 โอเค เราได้แล้วนะฮะ ทีนี้ต่อมานะฮะ ผมจะสร้างกรงไดโนเสาร์ เอ้ย ไม่ใช่ ที่ฟักไดโนเสาร์นะฮะ ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นที่ฟักไดโนเสาร์นะฮะ หมุนเมาส์กลางนะฮะ จะเป็นการหมุนนะฮะ หมุนพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆ จะไว้ตรงนี้นะฮะ ตรงมุม ปุ๊บ ก็น่าจะพอดีนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นของสัตว์กินพืชนะฮะ ตอนนี้ยังมีอุปกรณ์ไม่เยอะนะฮะ แล้วก็ไดโนเสาร์ก็ยังไม่เยอะนะฮะ เพราะว่าเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะฮะ แต่ก็เอาไว้เล่นแก้ขัดได้นะฮะ อาหารนะฮะ เราจะเอาไว้ให้มันกินตรงนี้นะฮะ เพื่อให้คนได้ดู สามารถหมุนได้นะฮะ หมุนได้ทุกอย่างเลยนะฮะ เอาไว้ยังไง อย่างนี้เลยก็แล้วกัน ตรงกลางปุ๊บ จะได้สวยๆ เราจะเลี้ยงหลายตัวแล้วก็ใส่เข้าไปอีกนะฮะ ซื้ออีก ปึ๊บแล้วก็ ต้องมีน้ำให้มันด้วยนะฮะไม่งั้นมันจะอดน้ำตาย ปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ หาอะไรมาตกแต่งนะฮะภายในนะฮะให้มันสวยงาม หาอะไรดีล่ะ ต้นไม้ ผมจะตกแต่งด้วยอะไรดี ต้นไม้นะฮะ เรามาดูต้นไม้กันปุ๊บ ต้นนี้ก็ค่อนข้างสวยงาม ผมจะซูมเข้าไปกด R โอเคกด R ซูมกด F ถอยนะฮะ สร้างต้นไม้ไว้ตรงข้างหลังปุ๊บ ปุ๊บให้เป็นธรรมชาติปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บ มาดูต้นไม้อีกต้นต้นไม้ก็จะมีหลายแบบนะ อันนี้คล้ายๆกันเลย ต้นนี้ต้นใหญ่ใช่ไหม ปาบโอ้โหใหญ่มากนะฮะ ไว้ให้เป็นที่บังแดดให้กับไดโนเสาร์ของเรานะฮะ แล้วก็ต้นนี้ล่ะ ดูให้หมดทุกต้น ต้นนี้ก็สวยงามโอเค เราก็ใส่เข้าไปฮะตามใจเราเลยนะฮะ นึกอยากใส่อะไรก็ใส่นะฮะ ต้นนี้ก็สวยงามอยู่เราจะเอาไปข้างหลังนะฮะจะได้ ไม่บังคุณผู้ชมนะฮะในการมาดูไดโนเสาร์ รู้สึกมันจะเยอะไปละ ถ้างั้นเอาไว้ข้างนอกต้นหนึ่ง ผมชอบอะไรที่เป็นเขียวๆนะฮะต้นไม้เยอะๆสวยงามดีปึ๊บเอาไว้ข้างนอก <laughs> แล้วก็จะมี หญ้านะฮะ เราจะต้องใส่หญ้าเข้าไปเพื่อให้ความสมจริงนะฮะมีก้อนหินนะฮะ ก้อนหินเราก็เลือก นี่ เข้าไปดูดิ จะได้จัดง่ายๆนะฮะ เราก็วางตามใจชอบเลยฮะ มีก้อนหินอยู่หลายแบบนะให้เราเลือกตกแต่งนะสามารถวางตั้งด้วยกันได้นะแบบนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวซูมไปให้ดูนี่จะเป็นแบบนี้ ถ้าเรามีหัว create นะฮะก็สามารถที่จะทำเป็นถ้ำหรือว่า ทำเป็นอะไรสวยๆรูปทรงสวยๆได้นะฮะ ผมจะเอาแค่นี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ <laughs> เสียเวลา มันจะยาวนะฮะ แล้วก็นี่เติมหินลงมานิดนึงตรงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บมาดูหญ้ากันฮะ มีต้นไม้เล็กๆด้วยนะฮะ150ใส่เข้าไปนะเพื่อความสมจริง ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเยอะๆเลย อันนี้ก็คือมันวางไม่ได้นะฮะถ้ามันขึ้นแบบนี้ โอเคฮะแล้วก็ต้นนี้ด้วยจะได้เพิ่มความสมจริงนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ อนาคตก็จะมีพวกต้นไม้พวกของตกแต่งต่างๆนะฮะที่ขายของนะฮะเยอะแยะมากกว่านี้นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะฮะ ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าผมเล่นแล้วเพลินเลยนะเนี่ยตอนนี้ อันนี้ มีกิ่งท่อนไม้ แล้ววางไว้ท่อนไม้ตรงไหนดี ตรงนี้ปั๊บ โอเคมีอะไรอีกบ้างที่เราจะใส่ได้โอ้มีท่อนใหญ่ด้วยนะฮะท่อนใหญ่ๆเราจะเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะฮะปึ๊บ โอเค เหลืออะไรอีก เหลือถังขยะเราต้องวางถังขยะนะฮะ เพื่อความสะอาดนะฮะให้แก่คนดูนะฮะตอนนี้คนดูก็ยังเป็นแบบตัวขาวๆนะฮะ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างคนเลยนะ ไม่สามารถวางตรงนี้ได้นะฮะวางไปเลยหมุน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 ให้ช่องถังขยะนะฮะมันตรง ให้คนทิ้งขยะได้ง่ายนะฮะ โอเคหมุนหมุนอีกหมุนหมุนหมุน ปั๊บปั๊บ ไม่วางก็ได้ว่าวางตัวนี้ไม่ได้นะต้องวางแค่ข้างหลัง เพราะว่ามันติดกรง ปึ๊บโอเคแค่นี้ก็น่าจะพอนะฮะคนน่าจะมีสามัญสำนึกในการทิ้งขยะนะฮะ แล้วก็มีม้าหินอ่อนนะฮะเอาไว้นั่ง ก็ไว้นั่งดิจะไว้ทำไม <laughs> เอาตรงนี้นะปึ๊บ ป้าบโอเคให้เพื่อนให้ท่านผู้ชมได้นั่งดูไดโนเสาร์นะฮะจะได้ไม่เมื่อยขา วางไม่ได้ อึบอึบอึบ <coughs> โทษทีฮะขออภัย แล้วก็ มีไฟซื้อไฟนะเพิ่มแสงสว่างนะให้กับ park ของเรานะฮะ ปึ๊บ ตรงกลางด้วยวางได้ไหม นี่ไงนี่ไง เดี๋ยว อืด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  มันไม่ตรงนะฮะ คนมันมายืนบังเนี่ยโอเค เสร็จแล้วเราจะสร้าง อะไรต่อดี สร้าง ที่ขายของนะฮะ สร้างตามจินตนาการของผู้เล่นเลยนะฮะชอบแบบไหนก็ จัดไปเลยฮะเกมนี้ ถือว่าเด็ดสุดๆเป็นเกมที่น่าสนใจมากเกมหนึ่ง ทำให้เรานึกถึงนะฮะเกม สร้างสวนสัตว์สมัยเก่านะฮะ Jurassic Park Operation of Genesis นั่นเอง เราจะสร้างพื้นนะฮะเชื่อมต่อไปที่ ร้านอาหารของเรา โอเคก็น่าจะสวยงามนะฮะ ก็น่าจะสวยงาม ตรงนี้ได้ไหม จะเชื่อมมาตรงนี้ไม่ได้นะฮะมันเป็นทางเข้านะฮะ เราก็กดลบได้ฮะไม่มีปัญหาฮะไม่ให้สร้างก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคทีนี้เราถึงไหนกันละ ทุกอย่างถูกสร้างกันแล้วหมดแล้วใช่ไหมโอเค ผมจะสร้างไดโนเสาร์นะฮะทีนี้ เข้ามาดูที่ฟักไข่ของมันนะฮะปุ๊บ ก็จะมีไดโนเสาร์หลายพันเลยนะฮะให้เราเลือกตอนนี้ก็มีแค่กินพืชนะฮะประมาณแค่นี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเลข 0% ก็คือมันจะเกิดนะฮะคล้ายๆว่ามันจะ อะไรอะ loading ในการเกิดอะ แล้วก็ เข้ามาดูวิวนะฮะก็จะมี description นะฮะ เกี่ยวกับสายพันธุ์ของมันนะฮะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้อ่านนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะอยากศึกษาเรื่องไดโนเสาร์ก็สามารถที่จะอ่านได้นะ แล้วก็มี ส่วนสูงน้ำหนักอะไรต่างๆฮะเกี่ยวกับตัวมันนะสถานที่ที่ค้นพบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าใครสนใจนะฮะก็ สามารถที่จะอ่านได้ก่อนนะฮะแล้วค่อยกดซื้อก็ได้นะฮะ ตอนนี้ก็มีให้เลือก skin ด้วยนะฮะปึ๊บ มีสีเขียว โอ้โห อันนี้เขียวมากนะฮะ สีน้ำตาล สีเขียว สีดำนะฮะ สีนี้สวยเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็สเตโกสีเยอะเหมือนกันนะ เราจะเอาสีไหนนะก็เลือกเอาเลยตามใจเรานะฮะ ผมจะเอาสีนี้ก็แล้วกันนะฮะ ดูสมจริงดี เอามาตัวหนึ่งนะฮะปุ๊บ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็น1ตัวนะฮะ ก็จะมีเวลานะฮะในการ สร้างของมันฮะ ตอนนี้ก็ได้ 6% เราก็กลับไปดูตัวก่อนหน้านี้ แล้วก็มีไทรเซราทอปนะฮะ กดเข้าไปดูนะฮะ ก็จะเหมือนกันนะฮะ มีประวัติอะไรต่างๆนะฮะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้อ่านนะ ใครสนใจก็ อ่านได้นะ ก็อ่านได้ดิผมไม่ได้ห้าม ใครจะห้าม <laughs> อะไรเนี่ย ไทรเซราทอปนะฮะ มี2สี ผมจะเอาสีน้ำเงิน ซื้อมา1ตัวป้าบ เป็น2นะฮะ เต็ม5โอเค ตัวที่3เป็นตัวนี้ ตัวนี้มี skin เดียวนะฮะ ตัวนี้ งั้นเราก็ซื้อมา1ตัวเลย ปุ๊บ แล้วก็มาตัวต่อไปนะฮะ ปุ๊บ ตัวนี้มัน เทริซิโนนะฮะ เทริซิโนเกมนี้ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะ ปุ๊บ ซื้อมา1ตัว ปุ๊บ โอเค พวกนี้ไม่มี skin งั้นเราก็รอเวลาฮะให้ไดโนเสาร์มันคลอดออกมา ตัวนี้ก็ตัวแรกสเตโกก็ได้มาแล้วนะฮะ เรามาดูกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้คนก็ 36 คนนะฮะ ไข่มา1ตัวนะฮะ ไดโนเสาร์1ตัว นี่ฮะ เจ้าสเตโก เฮ้ย เจ้าสเตโกออกมาแล้วนะฮะ ปึ๊บ เราสามารถที่จะ control มันได้นะฮะ สามารถที่จะควบคุมมันได้นะฮะ ปึ๊บ นี่ <laughs> แต่อยู่ในกรงนะฮะ เมาส์นี่ไม่มีผลนะฮะ ใช้เมาส์ไม่ได้ หรือว่าใช้ได้ ไม่ได้นะฮะ เมาส์ เราต้องหมุนเอง ปึ๊บ ปึ๊บ วิ่งได้ไหม วิ่งได้ด้วย โอ้โห วิ่งเร็ว วิ่งด้วยการกดชิปนะฮะ นี่ถ้าเราได้เล่นเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนี่ผมว่า ต้องมีคนแหก park 100% แหละ แหก park ให้ไดโนเสาร์ไปแล้วก็เล่นเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อไล่กินคน <laughs> ผมก็เช่นกันนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำลงไปนะ สามารถมุดได้ไหม ตัวใหญ่ขนาดนี้ ติดหลังไหม ดูหน่อยดิ โอเค เกมก็ค่อนข้างทำเรียวนะฮะ สมจริง มุดไม่ได้ก็คือไม่ได้นะฮะ มันสูงเกินไปนะฮะ ทีนี้เราจะมาดูการซูม ซูมไม่ได้ ซูมได้ มาดูดิว่าเราจะใช้อาวุธของมันได้หรือเปล่านะฮะ คลิกขวา คลิกขวาเป็นการร้องนะฮะ ตัวที่2ออกมาพอดีนะฮะ ไทรเซอราท็อป คลิกขวาไม่ได้นะ คลิกซ้ายได้อย่างเดียว น่าจะมาในอนาคตนะฮะ สำหรับการคลิกขวา อาจจะแบบโจมตีอะไรเงี้ย ไปดูไทรเซอราท็อปดีกว่า Control นี่ ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะฮะ นี่คือเสียงร้องของมัน ปีนอันนี้ได้ด้วย ตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะ ใหญ่กว่าสเตโก ชนได้ไหม ชน ตอนนี้ผู้ชมกำลังมองดูไดโนเสาร์ของเรานะฮะ ผมชอบ skin มันมากเลยนะฮะ skin สีของมันก็ผิวหนังเขาทำมาดีนะฮะ ทำมาสวยมากนะสำหรับเกมนี้ ไปดูใกล้ๆ จะดูใกล้ๆอ่ะ ซูมมาทำไม นี่ฮะ มาดู skin ชัดๆเลย ดูจาก skin ตัวนี้แล้วนะฮะ ค่อนข้างโคตรละเอียดนะฮะ ละเอียดมากเลย มาดูตัวต่อไปนะ ออกมาหรือยัง นี่ฮะ ตัวเล็กของเรานะฮะ ออกมาแล้ว วิ่งวิ่งเลย แต่ตอนนี้ติดอย่างเดียวนะฮะ ไม่สามารถที่จะใช้เมาส์บังคับได้นะ แต่ใช้ลูกศรตรงแป้นพิมพ์นะฮะ บังคับได้ กดอะไรได้ไหม F E Space Bar กระโดดไม่ได้นะฮะ เนี่ยสถานที่เราสร้างนะฮะ พาร์คของเราก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะฮะ <laughs> จินตนาการผมไม่สูงเท่าไหร่นะฮะ โอเค ตัวต่อไปมายัง ไปดูดิ เนี่ย มาดู park รอบรอบรอบ park ของผมนะฮะ <coughs> นี่ กด F ถอยออกไปนะฮะ ความสูง กด R ซูมเข้าไปนะฮะ เราจะมองมุมมองแบบไหนก็ตามใจเราเลยนะฮะ ผมจะมองแบบนี้ก็แล้วกัน เฉียงๆ โอเค จะได้มองเห็น park ของเราง่ายนะฮะ ตัวต่อไปจะออกมาหรือยังเนี่ย 95% เจ้าเทอริซิโน รอดูนะฮะ มาแล้ว เจ้าไก่ยักษ์ของเรานั่นเองนะฮะ อยู่ที่เกม DIL เขาเรียกไอ้ไก่งวงนะฮะ <laughs> มีปีกด้วยนะฮะ ค่อนข้างที่สวยงามนะฮะ Control โห แขนมันน่ากลัวกลัวมากนะฮะ มีกรงเล็บที่แหลมคมนะฮะ ตัวใหญ่ด้วยนะฮะ ไทรเซอราท็อปเดินหนีเลยนะฮะ โอ้โห มีนั่งมีนอนด้วยนะฮะ มาดูเพื่อนของเรานะฮะ เจ้าสเตโกมันนอน <laughs> เราสามารถที่จะตบมันได้ไหม ตบไม่ได้นะ ร้องได้ ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ จะออกมาหรือยังฮะยังไม่ออกมาหรอกเพราะว่ามันเพิ่งโหลดนะฮะ 70% แล้วนะฮะ ตัวสุดท้ายนะฮะ นี่ฮะเป็นมุมมองของคนได้ไหมกดเข้าไปดูเป็นคนได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้นะฮะ เราสามารถที่จะดูผ่านกรงแบบนี้ ก็เหมือนกับนักท่องเที่ยวนะฮะมาเดินดู park สวยงามจริงๆเลย นี่ฮะตัวสุดท้ายเรามาแล้วไปดูกัน ไมอาซอรา Control ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ที่วิ่งเร็วนะฮะในเกมตัวหนึ่งเลยนะฮะ ในเกม DIL นะฮะเป็นไดโนเสาร์ที่กวนเหมือนกันนะฮะ วิ่งมาขวิดเราข้างหลังนะฮะ แล้วมันก็เร็วมากด้วยนะฮะ โอเคฮะสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะผมขออนุญาตจบคลิปลงไปเท่านี้ก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ หวังว่าเราจะเจอกันในคลิปหน้าที่เป็นเกมเวอร์ชันเต็มแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากเล่นนะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะให้เพื่อนไปโหลดเล่นกันได้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ